โอเคนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่ในช่อง Bay Ri one 2นะฮะ วันนี้พี่มาจากกิจการแข่งขันนะฮะ ในแคนและก็ เชิญเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนอื่นนะฮะมาร่วมด้วยนะฮะ วันนี้มีกิจการแข่งขันแบบว่า มีรางวัลฮะที่1นะฮะที่1ถึงที่3นะ ที่1ก็บัตร Garena 50 บาทนะฮะที่2ก็100เพจนะฮะที่3ก็บัตร Garena 20 บาทนะฮะวันนี้พี่มาจัดกิจการ น้องๆหลายคน จะถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมแจก ไม่มากเลยพี่ก็ขอบอกว่าช่อง YouTube พี่นะยังไม่ผ่านกฎเลยฮะน้องใจเย็นๆก่อนนะฮะเดี๋ยวช่องพี่ผ่านกฎเนี่ยพี่จะมาแจกนะฮะเยอะกว่านี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ดิเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้เราไป ชมบรรยากาศในการแข่งขันกันเลยนะฮะ วันนี้ เราจะดูหลายๆแบบหลายๆมุมนะฮะ อยากจะรู้ว่าวันนี้นะฮะใครจะได้นะฮะ ที่1ไปนะฮะแล้วก็รับบัตร Garena 50 บาทไปเลยนะฮะ วันนี้มาแล้วนะฮะเฮ้ยทำไมเน็ตเรากระตุกใช่ไหม ก็พี่ทำ YouTube นะฮะแต่ว่าใช้เน็ตโคตรกากนะฮะ เน็ตพี่ก็ พี่ใช้เน็ตWi-Fi นะฮะ Wi-Fi บ้านเนี่ย ก็ ประมาณ เท่าไหร่วะ ก็ไม่ถึง1,000 บาทนะฮะเน็ตพี่นะกากมากนะฮะ นะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวช่อง YouTube พี่ผ่านนะพี่จะมาแจกเยอะกว่านี้นะฮะแล้วก็ จัดการแข่งขันนะฮะในแคลนแล้วก็ เพื่อนๆคนอื่นมาร่วมด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการแจก รางวัลบัตร Garena นะฮะแล้วก็เติมเพชรนะฮะ โอเคเราไปชมบรรยากาศกันนะครับตอนนี้นะฮะโอเค มาแล้วนะฮะตอนนี้เบอร์1นะฮะ เนี่ย ยังไม่ได้อะไรนะฮะโอเคตอนนี้ได้แล้วนะฮะAK นะฮะ วันนี้ มี15คนนะฮะ15คนนะฮะเข้าแข่งขันนะฮะ ดูสิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะ เช่น โอเคโอ้ก็มีคนเติมมาด้วยนะฮะ skin นะฮะ skin ก็เท่อยู่ดีนะ โอ้โหตอนนี้ปะทะกันแล้วนะฮะปะทะกันแล้วนะฮะตอนนี้ปะทะกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะฮะ พี่มองไม่เห็นนะ เบอร์ไหนวะ ปะทะกันนะฮะ ปะทะกันจริงหรือว่าเขาแบบว่าเขา ทำเล่นๆเนี่ย เขาทำอะไรวะ อ๋อไม่ใช่นะฮะเขาไม่ได้ปะทะกันนะฮะ เขาแค่ยิงปืนโชว์นะฮะว่าพี่อยู่นี่นะฮะใครเก่งนะฮะก็มาดิครับ จากวันนี้เบอร์หนึ่งขึ้นไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราดูก่อนนะฮะ ว่าโอ้โหข้างหลังนะฮะข้างหลังนะฮะข้างหลังนะฮะ ตอนนี้เบอร์หนึ่งยังไม่เห็นนะฮะข้างหลังนะฮะโอ้โห เบอร์หนึ่งเก็บไปแล้วนะฮะ1 kill นะฮะ เหลือเท่าไหร่เหลือ11นะฮะตอนนี้เหลือ11นะฮะ โอเคนะฮะกลับมาที่ หอนาฬิกานะครับ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าเบอร์หนึ่งจะไม่เห็นนะฮะไม่เห็นนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะฮะ เขากำลังสักสะโคกอยู่นะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะฮะอยู่ทางไหนนะฮะกบไม่ใช่ไหมฮะไม่ใช่นะฮะอยู่ที่ไหนนะฮะ ไม่เห็นนะฮะตอนนี้ไม่เห็นนะฮะ แล้วก็ย้อนไปที่อื่นนะฮะตอนนี้ โอ้โห เบอร์3นะฮะเก็บไปแล้วนะฮะ1 kill นะฮะ เก็บไปแล้ว1 kill นะฮะตอนนี้ เบอร์4ก็ยังไม่ได้ kill เลยฮะ ไปที่เบอร์11นะฮะตอนนี้เขากำลัง หาอาวุธ นะฮะเบอร์12นะฮะยังไม่ได้ kill เบอร์13นะฮะตอนนี้เขากำลังแอบอยู่นะฮะ เขาบอกว่าที่นี่นะได้เปรียบนะฮะได้เปรียบโคตรๆนะฮะเบอร์หนึ่งก็ยังมองไม่เห็นนะฮะ ตอนนี้เขาว่าวิ่งไปที่ โพชินอกก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้ เบอร์13นะฮะ เขาก็ยังแอบอยู่นะฮะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเบอร์หนึ่งนะฮะวิ่งไปแล้วนะฮะโพชินอก ตอนนี้เขาก็วิ่งดีครับจะอยู่ไปทำไม ตอนนี้เขาวิ่งไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เบอร์หนึ่งเขาได้ยินเสียงนะฮะถึงแม้จะไกลนะฮะเสียงเขาดีหูเขาดีนะ เขาวิ่งไปแล้วฮะตอนนี้นะ กลับมาที่เอ้ยตอนนี้กลับมาที่ อะไรอันนี้มันที่ไหนวะ อันนี้ก็คือที่ สุสานนะฮะ สุสานนะฮะ เขากำลังเจออยู่นะฮะเจอนะฮะเบอร์4นะฮะกำลังเจออยู่นะฮะไม่รู้ว่าเขาจะปะทะกันไหมนะฮะตอนนี้เขาหลบก่อนนะฮะ ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันนะฮะ ตอนนี้อย่าเพิ่งบวกนะฮะ กลับไปที่ เบอร์หนึ่งนะฮะตอนนี้เบอร์หนึ่งเก็บไปแล้วนะฮะหัวแตกนะฮะโอ้โหเบอร์13นะฮะล่วงไปแล้วนะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะเก็บไปแล้วนะฮะ2 kill นะฮะตอนนี้กลับมาที่เบอร์11นะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ kill เลย ไปที่เบอร์12นะฮะตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ kill เลยฮะ กลับไปที่เบอร์7นะฮะยังไม่ได้ kill เบอร์4ก็ยังไม่ได้ kill นะฮะ กลับไปที่เบอร์3เบอร์3ดูเหมือนว่าเบอร์3จะเจอคนนะฮะเบอร์1ตอนนี้เขาก็ วิ่งไปที่โพชินอก เบอร์2นะฮะเบอร์2ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ kill เลยนะฮะโอ้โหเบอร์3เบอร์3แตกไปแล้วนะฮะ เบอร์3ใคร kill วะ เบอร์3เบอร์3ใคร kill โอ้เบอร์10นะฮะเบอร์10เก็บไปแล้วนะฮะ1 kill นะ1 kill นะฮะเบอร์11นะฮะเขา ยังไม่ได้ kill นะฮะตอนนี้ เหลือแค่8นะฮะ8คนนะฮะ เบอร์12ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ kill เลย นะฮะดูซิว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะฮะใครเป็นผู้ที่อยู่จนถึงที่สุดนะฮะแล้วชิง รางวัลนะฮะบัตร Garena 50 บาทนะฮะรางวัลที่2นะฮะ100เพชรนะฮะ รางวัลที่3นะฮะ บัตร Garena 20 บาทนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้ เบอร์7นะฮะแอบอยู่ที่ป้อมนะฮะตอนนี้ เฮ้ยเอาแล้วฮะตอนนี้เบอร์11นะฮะ ใกล้จะปะทะกับเบอร์7นะฮะโอ้โหมาแล้วนะฮะไอวอลนะฮะไม่ทันนะฮะไม่ทันฮะ เบอร์7นะฮะตอนนี้เบอร์7ระเบิดระเบิดระเบิดดีครับ ระเบิดเจิดจ้านะฮะระเบิดแสงฮะโอ้โหไหลนะไหลไม่อยู่นะฮะเบรกไม่อยู่นะฮะ ตอนนี้กลับไปที่เบอร์7นะฮะเบอร์7คิวนะฮะคิวนะเจาะไอวอลนะฮะ ตอนนี้เบอร์11เอานี่ไปนะครับระเบิดโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดโดนตัวเองนะฮะ เบอร์7โอ้โหแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฮะแค่นี้ถือว่าจิ๊บจิ๊บนะฮะ เขาทำอะไรของเขานะฮะเบอร์7ไม่มีใครอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เบอร์11ก็วิ่งไปนะฮะที่บ้านนะฮะ ตอนนี้เบอร์7ทำอะไรอยู่เขาก็วิ่งดีครับ ตอนนี้กลับไปที่เบอร์2นะฮะเบอร์2ก็ยังไม่ได้ kill เบอร์1นะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ ได้ kill เพิ่มนะฮะแค่2 kill นะฮะ กลับมาที่เบอร์9นะฮะ กลับมาที่เบอร์10ก็ยังไม่ได้ kill กลับมาที่เบอร์11นะฮะตอนนี้เขากำลังปะทะกับเบอร์7อยู่นะฮะ เจ็บอยู่นะฮะเจ็บอยู่นะฮะ เกือบไปแล้วนะฮะ เมื่อกี้นี้เกือบไปแล้วนะฮะ เรากลับไปที่เบอร์12ตอนนี้เบอร์12ก็ยังไม่ได้ kill นะฮะกลับไปที่เบอร์4เบอร์4ก็ยังไม่ได้ kill เบอร์2ก็ยังไม่ได้ kill เบอร์1ตอนนี้เขากำลังวิ่งมาที่โพชินอก นะ เบอร์4เขาทำอะไรอยู่ที่สุสานเนี่ย เอาแล้วนะฮะเอาแล้วฮะ เบอร์9นะฮะตอนนี้ใกล้จะปะทะกับ เบอร์11นะฮะ sniper พลาดไปนะฮะ เกือบแล้วนะฮะ sniper ไปที่เบอร์10เบอร์12ก็ยังไม่ได้ปะทะกันเลย นะเบอร์ 4ก็ยังไม่ปะทะกันเลย กลับไปที่เบอร์ 11นะฮะตอนนี้ อ้าวเบอร์ 7แตกไปแล้วนะฮะไม่ทันดูไม่ทันนะฮะดูไม่ทัน กลับไปที่เบอร์ 9นะฮะตอนนี้เขากำลังขี่รถอย่างมีความสุขนะฮะ กลับไปที่เบอร์ 11นะฮะตอนนี้เขาได้ไปแล้วนะฮะ1 kill นะฮะ ตอนนี้เบอร์ 9นะฮะเขากำลังขี่รถนะฮะตอนนี้อยู่ที่ ดูที่เบอร์ 4นะฮะ ตอนนี้เขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะฮะ พร้อมทุกเมื่อนะฮะพร้อมที่จะปะทะกันนะฮะ กลับมาที่เบอร์ 2นะฮะเขายังไม่ได้ kill เลยนะฮะ ไปที่เบอร์ 9นะฮะเบอร์ 9เขาก็ยังขี่รถโอ้โหตอนนี้เบอร์ 9กับเบอร์ 10นะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ดูซิว่าจะเห็นกันไหมจะปะทะกันไหม อ๋อฮะดูดิฮะดูดิฮะ โอ้โหคงจะไม่เห็นกันนะ ไม่เห็นนะไม่เห็นนะฮะ โอเคดูเหมือนว่าเขากำลังอยู่ยังมีความสุขนะฮะ เบอร์ 1นะฮะเขาทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แบบว่า วิ่งมานานๆแล้วก็พักผ่อนซะบ้างใช่ไหม ตอนนี้กลับไปที่เบอร์ 2นะฮะ ยังไม่ได้คิว ไปที่เบอร์ 9นะฮะตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านนะฮะ เบอร์ 10นะฮะ เบอร์ 10เบอร์ 11นะฮะใกล้จะปะทะกันนะฮะ โอ้โหอยู่ที่พริกเมืองพริกก็มีด้วยนะฮะตอนนี้ก็มี3คนนะฮะ แต่ดูเหมือนว่าเบอร์ 10กับเบอร์ 11คงจะไม่ได้ปะทะกันนะฮะ เพราะวิ่งไปคนละทางกันนะ ไม่เห็นนะฮะไม่เห็นกันนะ ตอนนี้เขาว่ารถต้องเป็นของฉันมาดิครับ ขี่ยังมีความสุขนะฮะ ตอนนี้เบอร์ 11นะฮะเขาวิ่งไปแล้วนะฮะ เขารู้ว่าที่นั้นมีคนอยู่อะตอนนี้เบอร์ 10ไม่ใช่เบอร์ 9นะฮะ เขา อยู่ที่บ้านนะฮะเฮ้ยตอนนี้มาแล้วนะครับเบอร์ 12กับเบอร์ 9นะฮะปะทะกัน sniper เกือบไปเกือบไปนะฮะ มาดิครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดูก่อนดูก่อนนะฮะเบอร์ 9กับเบอร์ 12นะปะทะกันอยู่นะฮะ เจ็บเจ็บเจ็บนะฮะนำนะฮะนำดีครับนำดีครับเหลือแค่ นิดเดียวนะฮะนิดเดียวนะฮะ ไอวอร์มก็มาดิครับพันยาก่อนนะฮะโอ้แบบนี้ไง แตกนะฮะ สวยนะฮะ ใช้ไอวอลแต่ว่า ไม่ได้ปิดประตูนะฮะประตูก็เปิดอยู่ไม่รอด กลับไปที่เบอร์ 11นะฮะตอนนี้เขา เข้ามาใกล้นะฮะใกล้แล้วนะฮะใกล้นะฮะใกล้แล้วนะฮะ ตอนนี้เบอร์ 9กำลังเฮ้ย sniper sniper snipe snipe เบอร์ 1นะฮะก็มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะเออหือเจ็บนะฮะเจ็บนะเออโห โอ้ ตอนนี้เบอร์ 9ก็ขึ้นไปที่บ้านเลยนะฮะ ตอนนี้เบอร์ 4เขาก็ยังไม่ได้คิวกลับมาที่เบอร์ 11นะฮะตอนนี้ เขาใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ เบอร์ 1นะฮะ เบอร์ 1ก็ใกล้จะปะทะกันฮะเบอร์ 4เขายังขี่รถอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็เบอร์ 4เฮ้ยไม่ใช่เบอร์ 2เบอร์ 4เบอร์ 10เขาทำอะไรอยู่นะฮะ เขาทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เขากำลังฝันอยู่หรือเปล่านะฮะเขาฝันอยู่หรือเปล่าทำไม นะฮะใครก็ได้ช่วยมายิงหัวเขาทีนะฮะตอนนี้เขา ซึงอยู่อะ เบอร์ 4ตอนนี้เขาอยู่ที่ป้อมนะฮะ ตอนนี้นะฮะเหลือแค่6คนนะฮะดูซิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะ ดูซิฮะ คนสุดท้ายนะฮะคนสุดท้ายนะฮะตอนนี้ก็ วงดีดมาเรื่อยๆเลยนะฮะ กลับไปที่เบอร์ 11นะฮะตอนนี้เดือดมากนะฮะ เบอร์ 4เบอร์ 10นะฮะกลับมาที่เบอร์ 10นะฮะ ตอนนี้ เบอร์ 10กับ เบอร์ 9นะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ใกล้แล้วนะฮะเบอร์ 4นะฮะตอนนี้เบอร์ 4ก็ขึ้นไปแล้วนะฮะเบอร์ 4นะครับเบอร์ 2นะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ดูที่ฮะ ดูนะฮะ ตอนนี้ เบอร์ 10เขากำลังขี่รถอย่างมีความสุขนะฮะ เขาจะขี่รถอย่างมีความสุขไม่สนใจนะฮะตอนนี้ กลับไปที่เบอร์ 1เขาก็ยังไม่ได้คิวนะฮะกลับมาที่เบอร์ 4นะฮะเบอร์ 4กับเบอร์ 2นะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ดูสินะฮะ ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะฮะแต่ดูเหมือนจะไม่เห็นกันนะฮะจะไม่เห็นนะฮะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ มาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ฮะใคร จะปะทะ ใครจะปะทะใครก่อนนะฮะ มาแล้วฮะ ตอนนี้เบอร์ 1ก็ยังอยู่ที่ไกลมันเอ้า มาแล้วนะมาแล้วนะฮะ เบอร์ 2กับเบอร์ 4นะฮะ อ๋อเบอร์ 2วิ่งข้างหน้านะฮะเบอร์ 4มองไม่เห็นด้วยนะฮะเบอร์ 2ก็มองไม่เห็นด้วยนะฮะข้างหน้านะฮะข้างหน้านะฮะ มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นนะเบอร์โอ้ยโอ้ยอยู่อย่างนี้เลยเหรอเบอร์ 4นะฮะจัดไปนะฮะจัดไปนะฮะเบอร์โอ้โหเบอร์ 2ล่วงนะฮะ เบอร์ 4เก็บไปแล้วนะฮะ1 kill นะ ตอนนี้ก็เหลือแค่5คนนะฮะ5คนนะฮะตอนนี้นะฮะดูที่นะฮะ กลับไปที่เบอร์ 1นะฮะกลับไปที่เบอร์ 9นะฮะตอนนี้เขาแอบอยู่ที่ป้อมนะฮะ โอ้โห เบอร์ 1เก็บไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือแค่4คนนะฮะดูซิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะตอนนี้กลับไปที่เบอร์11นะฮะเบอร์ 4กลับไปที่เบอร์ 1 ตอนนี้วงก็ดีดมาเรื่อยๆนะฮะ ดูซิว่าใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะ เกือบไปแล้วนะฮะ ถ้าเบอร์2เนี่ยเขาเห็นเบอร์4นะฮะเขาก็จะ รอดนะฮะจะไม่แตกนะฮะ โอ้โห เบอร์11นะฮะ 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 เบอร์10เกือบนะฮะ เกือบนะฮะ ตอนนี้ เหลือแค่นิดเดียวนะฮะ เบอร์9นะฮะ ตอนนี้ sniper นะฮะ เตรียมพร้อมนะฮะ เหนียวไกลได้ทุกเมื่อนะฮะ ตอนนี้กลับมาที่เบอร์1นะฮะ ตอนนี้เขา อยู่ที่ จุดกลางของวงนะฮะ ตอนนี้เบอร์4นะฮะ วิ่งไปแล้วนะฮะ วิ่งไปแล้วนะฮะ ตอนนี้นะฮะ วงสุดท้ายนะฮะ ใครไม่เข้าวงนะเสียเปรียบนะฮะ ตอนนี้เบอร์1นะฮะยึดพื้นที่นะฮะยึดพื้นที่นะฮะวงสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้กลับไปที่เบอร์9นะฮะ sniper นะฮะ sniper โอ้ยเหลือแค่นิดเดียวนะฮะเกือบนะฮะ ตอนนี้ เดือดมากนะฮะเดือดมากนะฮะ ดูดิครับโอ้โหเบอร์4โอ้เกือบไปฮะเบอร์4เบอร์4เกือบนะฮะเกือบนะฮะ โชคดีที่เขายังมี ice wall ฮะ ice wall เยอะนะฮะ เอาละนะฮะเดือดมากแล้วนะฮะตอนนี้เดือดมากนะฮะ ดูสิว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะฮะโอ้โหโอ้โหเบอร์4นะฮะเบอร์4นะฮะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะ ดูสิครับตอนนี้ใครจะรอดนะฮะใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะ นะใครจะได้ที่หนึ่งนะฮะ นะ ตอนนี้วงดีดมาเรื่อยๆนะฮะ จะไม่เข้าวงนะฮะ ทำให้เข้าวงเสียเปรียบนะฮะ เอานะครับตอนนี้วงสุดท้ายนะฮะวงสุดท้ายนะฮะ เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่ โอ้โหเบอร์สี่เกือบไปฮะเกือบไปนะฮะเบอร์สี่เกือบไปนะฮะ เกือบไม่รอดนะฮะ นั่นไงโอ้โห หัวนะฮะเข้าหัวนะฮะ1 เม็ดนะฮะ แต่ไม่แตกนะฮะ เพราะว่าโชคชะตายังมีอยู่นะฮะ ตอนนี้เบอร์เข้าบ้านไปแล้วฮะเบอร์สี่ก็เข้าบ้านไปแล้วฮะดูเหมือนว่าจะอยู่ บ้านใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆกันนะฮะแต่ไม่เห็นกันนะฮะ เอาละนะตอนนี้ไปที่เบอร์สี่ ตอนนี้เขาก็ กลับมาที่เบอร์หนึ่งนะฮะตอนนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์11นะฮะใกล้จะปะทะกันแล้วนะฮะ ใกล้จะปะทะกันแล้วไอวอลสเต็กโคตรไวนะฮะ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้เบอร์ 4 กับเบอร์ 11 นะฮะ จะปะทะกันแล้วนะฮะ เฮ้ย เบอร์ 9 นะฮะ วงดีดนะฮะ วิ่งนะฮะ วิ่งดีครับ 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 โอ้โห เบอร์ 9 นะฮะ แตกไปแล้วฮะ เฮ้ย เกือบไปนะฮะ ไม่เข้าหัวนะฮะ ไม่เข้าหัวนะฮะ ไม่เข้าหัวนะ เบอร์ 11 นะฮะ โอ้โห หัวแตกนะฮะ ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ 2 คนนะฮะ ดูสิครับ ใครจะเป็นคนสุดท้ายนะฮะ ใครจะได้ที่ 1 นะฮะ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะฮะ กำลังแอบอยู่นะฮะ อ้าว แล้วเบอร์ 1 ทำอะไรนะฮะ เบอร์ 1 ทำอะไรนะฮะ เกือบไปนะฮะ เกือบไปฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวมานะ วงสุดท้ายนะฮะ นะฮะ มาเลยนะ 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 ไอวอล นั่นไง เจ็บ เจ็บ เจ็บนะฮะ เจ็บนะฮะ มาแล้วนะฮะ มาแล้วนะ โอ้ย เกือบ เกือบ เกือบนะฮะ เหลือแค่นิดเดียวนะฮะ ลูกซองนะฮะ หัว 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 หัวนะครับ หัว โอ้ย อะไรกัน แค่นิดเดียวนะฮะ นี่นิดเดียวนะฮะ เบอร์ 1 แตกไปแล้วนะฮะ เบอร์ 11 เป็นคนสุดท้ายนะฮะ แล้วก็สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ เบอร์ 11 ชนะไปนะฮะ บัตรการีน่า 50 บาทนะฮะ นะฮะ รางวัลที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 นะฮะ ที่ 1 บัตรการีน่า 50 บาทนะฮะ